วันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรม TK Park อันนี้คือ มีงาน Youth Fair 2025 เรามาดูกันว่ามีรายอาหารอะไรบ้างที่ห้องอาหารชั้น 4 ก็จะมีซูชิโอ้น่ากินมากเลยซูชิเนี่ย มีขิงดอง มี วาซาบิ แล้วก็มีผักซอย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักสลัด นี่ครับ โอ้โหน่ามากเลย มีนี่ซุปข้าวโพดขนมปัง อันนี้คือน่าจะเป็นพวกสเต็กนะ เอาไม่ใช่อันนั้นมันน้ำยาขนมจีนโอ้ตายแล้ว มียำกรอบๆด้วยลูกชิ้นน้ำพริก โอ้โหผัก แล้วเราจะกินนี่กันดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย ซุปตุ๋นยาจีนมีแต่ตุ๋นยาจีนทั้งนั้นเลย โอ้ แกงฮังเลแต่วันนี้เราไม่กินข้าวกลางวันเราจะกินสเต็กก็พอ ปลาคั่วกลิ้งผัดผักข้าวผัดชาห้างข้าวสวยร้อนๆ ฝั่งนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็น่าจะเป็น แฮมฝรั่งมีมันฝรั่งด้วยโอเค ตอนกลางวันรีวิวจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเย็นเพราะว่าเราจะมาค้าง3วัน2ค้าง2วัน1คืนกับ ศูนย์มจทนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวจะไปถ่ายต่อครับสวัสดีช่วง โซนกลางวัน
นี้เป็นโซน
เครื่องดื่มและขนมหวานตามนี้เลย ผลไม้แล้วก็มีขนมเค้ก มาดูว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้ เค้กเยอะมากแล้วมีคาสเตลล่าเค้ก บราวนี่เค้กทอฟฟี่เค้ก เดี๋ยวขอ เจอกันในห้องนะครับ
ฝนตกอากาศเย็นเรามารีวิวห้องพักที่ โรงแรม TK Park แจ้งวัฒนะ 14 กัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ล็อบบี้และคาเฟ่โรงแรมนะ แล้วก็ชั้นต่างๆของ TK Park TK Park จะขึ้นชื่อเรื่อง Convention Center สำหรับคนพิการ อันนี้คือ สวนหย่อมของ TK Park นะ อันนี้ดู ร้านกาแฟเรามาดูโซนของห้องน้ำกันโซนของห้องน้ำนี่โหสะอาดมากเลย แล้วก็ตรงนี้มีที่กั้นด้วย โอเค โอ้โห ตรงนี้มันจะมีที่ เขาเรียกว่า ที่เป่าผมได้เป่าผม แต่อย่าไปเข้าใกล้นะ ไฟมันดูด แต่อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไดร์เป่าผมเท่าไหร่ ผมของผมเส้นผมค่อนข้างน้อย นี่ห้องนอน จริงๆก็คือจะมีอีกคนนึงมานอน แต่ว่าเขาไม่ได้มาคือ ไม่บอกคือใคร บอกทำไม เดี๋ยวจะเป็นเรื่องจะเป็นปัญหา นี่ มีทีวีให้ดู แต่ผมก็ไม่ดู ผมถนัดเล่นคอม ส่วนตรงนี้ก็จะมี Wi-Fi ในซองนี้จะมี Wi-Fi อยู่ Room TK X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  อะไรก็แล้วแต่ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ต่างๆ ก็ยันร้านวินก็จะอยู่ชั้นล่างนี้ เราก็มาแวะกินได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องกินข้าว ช่วงกินให้เด็กดูกันอยากเห็นหน้า
นะ
Admin เป็นยังไง
จ๊ะ
เดี๋ยวจะให้แว็บหนึ่ง รอบเย็นวันนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวผัดถังแตก
พอ
มันเหมือนกับผัดไทย เย็นนี้ไม่รู้จะกินอะไร เดี๋ยวมาลองกิน ก็มีข้าวสวยผัดผัก อะไรเนี่ย ซี่โครงหมูน้ำแดง แกงมัสมั่นไก่ ต้มจืด น้ำพริก อะไรนะ เต้าเจี้ยวหลน ลูกชิ้นปลา อันนี้ก็มีเหมือนกัน คล้ายกัน ผัดผัก แล้วก็เราตรงนี้ก็จะมีเต้าถึงร้อน ผลไม้รวม โอเค อาหารเย็นวันนี้ก็จบประกาศชนี้ให้ดูสุดท้าย มาชมบรรยากาศรอบโรงแรม TK Park กัน นี่คือทางรถไฟสายสีชมพู ถ้าไปทางซ้ายมือจะไปทางนนทบุรีก็คือไป Impact เมืองทองธานี แล้วก็ตรงนี้คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เป็นศูนย์ราชการของกรุงเทพก็จะมีพวกศาลต่างๆด้วยกกต.ปปช.ก็อยู่ที่นี่หมด แล้วก็ตรงนั้นก็จะฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอ้โห อย่าให้พูดเลยแป๊บหนึ่งนะ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็คือ ทางที่จะไปโซน Impact Arena ก็ไปทางนี้ก็คือเลยแจ้งวัฒนะ 14 ไป แล้วก็ไปที่เมืองทองธานีก็ไปเปลี่ยนสายไป Impact Arena ได้ ก็คือจะงานนะคือเป็นงาน SME ซึ่งไม่ทราบว่าที่ฝึกงานเก่าของผมจะไปจัดด้วยหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าไม่น่าจะไปนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือ ตรงข้ามตรงนี้แต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนั้นน่าจะเป็นโรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะ ใครป่วยก็มาโรงพยาบาลนี้ได้นะครับ TK Park หลักสี่ดูตรงนี้เลย
กาศยามเช้าที่โรงแรม
โอ้ตึกสวยงามแสงสะท้อนกระทบห้องดูงามมากเลย สมแล้วที่ผมได้เรียนธุรกิจท่องเที่ยว อันนี้ห้องอาหารเช้าจากลิน ถ้าจำไม่ผิดฟริน นะ โอ้โหดูนี่มี หมอก รดน้ำต้นไม้ โอ้โห ธรรมชาตินี่สุดยอดมากเลย รังสรรค์ได้ดีมากเลยกับโรงแรมห้องนี้ อันนี้คือห้องนอน ทั้งห้องเอาล่ะ เดี๋ยวเราไป
บรรยากาศหน้าโรงแรม
ที่ล็อบบี้อาหาร TK Park นะครับ สวยงามมากเลย อันนี้คือเจ้าของโรงแรมนะครับ อันนี้ไม่ได้กล่าวหาใครแต่ จะได้รู้จักเจ้าของโรงแรมนี้ไว้ อันนี้คือห้องอาหารวินนะครับ นี่คือหน้า Admin อันนี้คือคาเฟ่ของวินครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้ ที่เราถ่ายตรงลายอาหารจากห้องหนึ่ง นั้นน่ะ มีลายอาหารเพียบเลย แต่สำหรับเราต้องไปกินที่ชั้น4นะครับ นี่มีเปียโนด้วย นี่เปียโน เราต้องขึ้นไปชั้น4แล้วก็ไปแจ้งห้อง อันนี้เดี๋ยวเราขอ ไปดูด้านในนู้นนะครับ โอ้มีขนมเพียบเลย ครัวซองขนมปัง ผักสลัด นี่ เดี๋ยวไปดู คาเฟ่วินว่ามีขนมอะไรบ้าง โอ้อันนี้ก็จะมี ขนมเค้กต่างๆ ก็มีราคาตามนี้เลย ใครสนใจอยากกินก็มาที่นี้ได้ นี่เค้กช็อกโกแลตทรัฟเฟิลราคา 125 บาทบลูเบอร์รี่เค้กสับปะรดมะพร้าวหรือเค้กพินาโคลาด้าครัวซองช็อกโกแลตก็มี แต่ท่าทางน่าจะกรอบน่าดู อันนี้เป็น ขนมปังและครัวซองของ ยี่ห้อนี้ แล้วก็มีกาแฟดอยช้างคุกกี้ อ๋อคุกกี้ shortbread ก็คุกกี้ต่างๆนี้ และนี่คือเมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจครับ ใครสนใจมาผ่านโรงแรมนี้ก็แวะมาที่ร้านวินได้ นะครับ มาช้าไปนิดนะครับคุณนายโบท็อก
เดี๋ยวเราไปห้องอาหารเช้ากันเลยครับ
ตอนนี้เขากำลังเร่งทำไข่ดาวอยู่ ไข่ดาวก็เริ่มทำแล้ว นี่คือรายอาหารเช้าของวันนี้แหละ นี่กระเพาะปลา แต่สำหรับผมขออนุญาตผ่าน กินไม่เป็น ก็มีอาหารข้าวเช้าข้าวผัด แล้วก็มี ไก่ทอดเปรี้ยวหวานผัดผัก ต้มจืด ไส้กรอกแฮม เนี่ยอาหารเช้าเป็นอาหารที่อยากกินที่สุด ก็มีขนมปังครัวซองมัฟฟินเดี๋ยวเราจะกินหลังมีเค้ก
สวัสดีจ้า
สวัสดีเพื่อน สวัสดี FC อันนี้ขนมปัง
พี่วันพุธด้วยนะจ๊ะ
ครับ ขนมปังนึ่งน้ำเต้าหู้ซีเรียลสำหรับคนที่ชอบกิน continental breakfast เดี๋ยวเราจะทานเป็น American breakfast กัน อันนี้เครื่องชงกาแฟ น้ำผลไม้ น้ำดื่ม นี่เครื่องชงกาแฟ น่ากินทั้งนั้นเลยเอาละเดี๋ยวเรามารอช่วงกินให้เด็กดูกันครับ
รีวิวห้องน้ำกัน ปกติจะไม่ได้รีวิวห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำแบบญี่ปุ่นก็จะเป็น ปกติจะเป็นที่ฉีดก้นแต่โรงแรมหรือห้างส่วนใหญ่จะไม่มีแต่ก็ใช้วิธีแบบญี่ปุ่นนั่นก็คือ บิด นั้นไปมา แล้ว ที่ฉีดก้นก็จะโผล่มาทันที อันนี้ถ้าใครอยากจะมาโรงแรม TK Park ขอแนะนำเลย มาเลย ไม่มีที่ฉีดก้นแต่จะมีที่ฉีดก้นแบบญี่ปุ่น อันที่ดู Admin อีกรอบโอเคครับ
จบก่อนแค่นี้ พี่กาแฟเป็นไงประทับใจไหมคะ ประทับใจไหมพี่กาแฟตอบอ่ะไม่ว่ากันนะเพราะเราทำไมคะเราต้องปรับ พี่กาแฟว่าไงคะ
จริงๆ จริงๆเนี่ยก่อนสวัสดีนะคะ อยากให้น้องเนี่ยเดินมาถึงที่เก้าอี้
ถูกต้องถูกต้องขอเสียงปรบมือพี่กาแฟหน่อยนะเดี๋ยวเราแก้กัน แต่ภาพเมื่อสักครู่เป็นไง เมื่อสักครู่เป็นไงน้องไนท์ทำไงน้องไนท์ไหว้ตั้งแต่บ้านเลยน้องไนท์มาอย่างนี้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เนาะ งั้นเอาตรงนี้เดี๋ยวเรามาแก้ตรงที่ถูกต้องทำอย่างไรนะคะขอบคุณมากค่ะพี่กาแฟยืนอยู่แบบนี้สักครู่ได้ไหมคะเดี๋ยวจะมีน้องไนท์เดี๋ยวน้องไนท์ลงไปฟังข้างล่างว่าเราจะปรับตรงไหนบ้างขอบคุณนะคะ
สวัสดีช่วงบ่ายมื้อสุดท้ายของวันนี้ แล้วก็จะปิดตัดคลิปจบเลย ตรงนี้ เป็นอาหารกลางวันก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ เตี๋ยวไก่ฉีกแล้วก็มีไส้กรอกเยอรมัน ข้าวแกงก็มี ข้าวผัดรถไฟ ที่ แล้วก็ข้าวสวยข้าวผัดรถไฟไปดูได้ที่ ตรงที่เราไปงาน2475ของพี่โดนัทเขาทำกับข้าวก็มีผัดบรอกโคลีอันนี้ของโปรดเลยแต่ว่าใส่เห็ดหอมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ไก่ผัดพริกไทยดำ อันนี้อะไรเนี่ย มักน่าจะเป็นปลาแตงแกงกะหรี่ไก่ นี่กะหรี่ไก่ อันนี้หัวปลาแซลมอนต้มญี่ปุ่น บักกุเต ส่วนฝั่งที่เป็นข้าวต้มก็มี ลาบเชฟเชฟ กุ้งแผ่ทอดกรอบน้ำพริกลงเรือ อันนี้ก็คงเป็นโซนขนมจีนน้ำยาเหมือนเดิม โอ้นี่มีซุปมิโซะด้วย
แต่ว่านี่น่าจะต้องไปก่อน
อันนี้ผักสลัด เหมือนเดิม แล้วก็มี โอซูชิ ของชอบของคนหลายๆคน เรามาดูฝั่งตรงนู้นบ้าง อาหารมันตังมันค่อนข้างน่ากินมาก โทษนะจ๊ะ นี่ น้ำพันช์ บัวลอย ผลไม้สด ฝอยทองทองหยอด วุ้น กลาแตง อันนี้ขนมเค้กที่นำภูมิใจนำเสนอ เค้ก layer แล้วก็นี่ เค้กกล้วยหอมเนี่ยนำเสนอมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชิมให้เด็กดูและ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ และจะมีคลิปแยกในการประกวด โครงงานด้วยครับ ช่วงท้ายๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ